สวัสดีค่ะ Guten Morgen ค่ะ สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้อง ทั้งฝั่งไทย และก็ฝั่งเยอรมัน และก็เพื่อนทั่วโลกเนาะค่ะเนาะ เพื่อนทั่วโลกเด้อ สวัสดีค่ะ ช่วงนี้ก็ประมาณเช้าสายๆ แหน่ของประเทศเยอรมัน มื้อนี้เมืองเยอรมัน ประเทศเยอรมัน พายุเข้า แต่ว่ามันก็บ่แฮงดอกค่ะ มันจะแรงตรงแถวฮัมบวร์กนะคะ หรือว่ารอบนอก แต่ในเมืองลูเบคไม่แรงค่ะ นี่จะประมาณนี้ ฝนก็หยุดแล้ว ฝนก็หยุดแล้ว แต่มันก็จะมาอีกนะคะ มันก็จะตกทั้งวัน Überall Deutschland heute นะคะ นี่ตกยังมื้อทั่วประเทศละมั้งค่ะ เนาะค่ะ ตอนนี้ก็คือยืนถ่ายทอดอยู่ภายในบ้านนะคะ ยืนอยู่ภายในบ้าน ไม่ได้ออกนอกบ้าน เพราะว่าอากาศมันเย็นค่ะ แล้วก็มันมีฝนโปรยปรายลงมานิดหน่อยนะคะ สวัสดีทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้บ่แม่นคลิป บ่ทันได้เฮ็ดแนวกินนะคะเนาะ อันนี้ถ่ายทอดภายในบ้าน มื้อนี้บรรยากาศมีฝน มีลม มันสิประมาณนี้อะค่ะ บ่มีแดดค่ะ ถ้าวันไหนไม่มีแดด Deutschland ก็จะหนาวนะคะ ก็จะเย็นเนาะ ยิ่งมีฝนผสมโรงเข้าไปอีก โอ้ย คิดฮอดตอนหน้าหนาวบ้านเฮาพี่น้อง นี่ มันได้ประมาณว่าหน้าเกี่ยวข้าวเนาะ อันนี้มัน ช่วงนี้มันประมาณหน้าเฮ็ดนาเนาะ หน้าดำนา มันก็จะประมาณแฉะๆ อย่างเงี้ยค่ะ นี่ มันก็ลงเม็ดอยู่เด้พี่น้อง ลงเม็ดแปะๆ อยู่ ก็สิยังมื้อละมื้อนี้ ยังมื้อยังเว็นละ ก็สิช่วงสายๆ ก็จะออกข้างนอกเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้คือยังไม่ถึงเวลา เวลานัดคือ 11 โมงนะคะ เบิ่งยอดหมากอันสาลีเด้พี่น้องนี่ แต่ว่าภาวนาอย่าลมแรงนะคะ เดี๋ยวมันหล่นหมด ปีนี้มีแต่ลูกใหญ่ๆ ด้วยนะคะเนาะ โอเคนะคะเนาะ ขอบคุณค่ะที่รับชมค่ะ เดี๋ยวยายแก้วสิมาถ่ายทอดให้เบิ่งเรื่อยๆ เนาะค่ะเนาะ ฝากช่องไว้แหน่เด้อค่ะเด้อ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แหน่ค่ะ บ่ทันได้เปลี่ยนช่องใหม่ สิเปลี่ยนช่องใหม่อยู่ค่ะ ขอบคุณค่ะ